นะครับดวงชะตานะครับในสัปดาห์หน้าดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีมีน สิบสี่ มีนาคมถึง ยี่สิบ มีนาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวพุธและดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีมีนอยู่ ราหูยังโยกหน้า เสาร์อังคารศุกร์ยังโยกหลังชาวลัคนาราศีมีนอยู่ นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนะช่วงสามวันแรกของสัปดาห์คือ จันทร์ที่สิบสี่อังคารที่สิบห้าพุธที่สิบหก ก็แฮปปี้แหละนะการงานการติดต่อประสานงานต่างๆก็ได้ผลดีอยู่ นะครับแต่ทำงานต้องอาศัยตัวช่วยอาศัยผู้อื่นเข้ามาช่วยอย่าไป อวดดีอวดเด่นหรือว่าวันแมนโชว์นะนอกจากจะสำเร็จไม่ตามที่คุณคิดไว้แล้วก็ยังทำให้ เหน็ดเหนื่อยเออนะครับพยายามหาตัวช่วยหาพี่เลี้ยงเข้าไว้จันทร์อังคารพุธ วันพฤหัสนะจะจุกจิกเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก หรือจิตใจมันหดหู่หงอยหงอยเศร้าส้อยไม่ค่อย active ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับซึมกระทืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอวันศุกร์ ก็พอๆกันเลยนะกับวันวันพฤหัสมันอื่นๆเซ็งๆล้าๆอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร วันเสาร์นะครับเป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองและวันอาทิตย์ก็ให้ระวังสุขภาพ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนที่ฟังซินแสหมิงมาถึงตรงนี้จันทร์อังคารพุธถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้าใจไหม พอวันพฤหัสศุกร์เนี่ยจะเอื่อยๆอืดๆเซ็งๆเบื่อๆเสาร์อาทิตย์ก็ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายและก็สุขภาพสักนิดหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับสัปดาห์หน้านะถ้าไม่นับวันเสาร์นะวันอื่นๆถือว่าการเงินยังโอเคมันจะมีเรื่องเสียเงินหรือจะต้องเสียเงินก็คือวันเสาร์ ฉะนั้นวันเสาร์ระวังให้ดีชาวมีนอย่าไป พลาดพลั้งเสียเงินหรือแม้แต่บางทีไป F ของอะไรมาสักอย่างหนึ่งถ้าอาจจะได้ของที่ไม่ตรงตามที่เราต้องการก็เสมือนกับเสียเงินฟรีก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพุธไปอยู่ในเรือนตัวเอง คนที่มีแฟนหรือคู่ครองอยู่ช่วงนี้แม่งติดเราเป็นตุ๊กแกเลยฮะ นะฮะไปไหนมันตามติดหรือว่ามันคอยส่องคอยอยากจะรู้นู่นรู้นี่อยู่ตลอดเวลาบางทีก็ทำให้ขัดแย้งกันได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะไปเจอกับแฟนชาวบ้านเขามาถูกใจเราเออแฟนชาวบ้านเขามาปิ๊งเราเฉยเลยอะ มันถูกใจเฉยเลยอะอืมไปดูให้ดีนะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน <laughs> สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐี สักลายมือหนุนดวงเสริมดวง เพื่อให้คุณเฮงให้คุณปัง ออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดยซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล